สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมรายการ M I P Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน การ ใช้ไมค์โดยไม่ต้องซื้อไมค์นะฮะ ก็ขอให้คุณมีแค่หูฟังโทรศัพท์ที่มีไมค์นะครับ ผมไปดูวิธีจาก Google มานะเออจาก YouTube มานะครับ แล้วผมเห็นคลิปนึงฮะเขาสอนดีอยู่นะฮะ แต่เพื่อผมเลยว่า Copy สอนแบบเลียนแบบเขาอะครับ เพื่อว่า ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เห็นนะฮะเนี่ยครับมันจะมีคลิปเนี้ยครับคลิปหนึ่งเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะฮะ นี่ครับผมผมเปิดให้ดูคร่าวๆเนี่ยครับต้นฉบับคลิปมันเป็นอย่างนี้นะฮะ นั่นแหละฮะ แล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมก็คือว่า ไปซื้อไมค์แล้วใช่ไหมฮะแล้วไมค์มันจะมีสองรูใช่ไหมครับ และคอมผมเนี่ยครับมันจะเป็นรูเดียวใช่ไหมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับแล้วผมก็ เลยว่าหาวิธีจะทำไงดี ทีนี้ผมจะสอนวิธีท่านผู้ชมนะครับ ว่าเราควรทำยังไงดีนะครับ อันดับแรกนะฮะเราเข้าไปที่วิดีโอใช่ไหมครับ แล้วท่านผู้ชมก็เข้าไปตรงตั้งค่านะครับ แล้วเข้ามาตรงเสียงนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมปรับตามผมนะครับปรับมาตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้อุปกรณ์เสียงรองนะครับก็เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ากดเข้าไปเลยนะฮะ เราเสียงผสมกันอย่างเงี้ยอ่าทิ้งเข้าไปใช่ไหมครับและบันทึกเสียงกดอันนี้กดใช่ไหมฮะหมดแล้ว อ่าเว็บแคมอะไรก็ปล่อยมันไปนะฮะไม่ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะฮะ เสร็จแล้วใช่ไหมฮะอ่าอุปกรณ์เสียงหลักนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมคงจะเห็นนะฮะอุปกรณ์เสียงหลักนี้นะฮะ เดี๋ยวผมติ๊กให้ดูเนี่ยฮะคุณท่านผู้ชมเข้าไปนะครับ เข้าไปตรงตั้งค่าครับ อ่า นะมันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับถ้าของท่านผู้ชมมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยแต่อีกบางคน มันจะเป็นกรณีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดู มันจะเป็นกรณีนี้นะฮะท่านผู้ชมสักครู่นะฮะ รอสักครู่นะท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม วันนี้
ผมปิด
จะมาพูดถึงโปรแกรม
เนี่ย เดี๋ยวถ้าของท่านผู้ชมมันจะเป็นอย่างนี้บางคนบางท่านนะฮะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ แล้วแต่ละถ้าลูกศรของท่านผู้ชมนะฮะมันตรงกับวันนี้ ท่านผู้ชมลองพูดดูนะครับ ถ้าท่านผู้ชมพูดมาแล้วนะฮะอ่า พูดใน Bandicam นะครับ มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่า ตรงนี้ก็ขึ้นใช่ไหมครับ มันก็คือไมค์นั้นของท่านผู้ชมนั้นใช้ได้แล้วนะฮะ อ่า ลองทำดูนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ถ้าเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วกดท่านผู้ชมกดตามผมแล้วนะครับท่านผู้ชมก็กดตกลงนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เลยนะ ตรงที่ผมติ๊กไว้นะฮะ มันจะมีเนี่ย เนี่ยเสียงขึ้นอย่างเงี้ยครับ ตึบตึบอย่างเงี้ย อ่า ท่านผู้ชมก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดติดตาม และกดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ